เพื่อนๆวันนี้น้ำโพจะมารีวิว ที่แว่นหินจะไปดูกันเลยครับ
สาม
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้ำโพจะมารีวิว ที่แว่นหินนะครับตามไปดูกันเลยครับ
เล่นเลยครับเล่นยังไงครับเล่นให้ดูหน่อย
เล่นอย่างนี้ครับเล่นได้ยังไงก็เล่นอย่างนั้นครับ
อุ๊ยอันนี้รถอะไรอันนี้รถอะไร
รถดำแบบนี้มันดำได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
เนี่ย
อุ้ยไหนอะ
เนี่ยคันนี้
หรออันนี้ไปซื้อที่ไหนมา
ไปซื้อที่ ที่เฟชั่น
เอ้ยที่แฟชั่นเหรอโอ้โหเป็นไงอะคะไหนขอดูหน่อยสิคะ
นี่ครับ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 อันใหม่นี่ครับอันใหม่
เอาหินใส่ให้หน่อยค่ะลองดูหน่อยค่ะ
ร้านค้าก่อน
ทำได้จริงหรือเปล่าทำได้จริงหรือเปล่า
ใส่ให้เต็มเลยนะครับ
จริงเหรอใส่ให้เต็มเลยเหรอ แล้วทำไมต้องมีแบบนี้ด้วยอะทำไมต้องนั่งเก้าอี้ด้วยอะคะ
เพราะมันไม่ถนัดเกิน
อ๋อมันไม่ถนัดเหรอ มันจะเปื้อนเหรอ
ใช่
อ๋อใช้มือหยิบได้เลยเหรอคะ อ๋อเล่นเสร็จแล้วต้องทำยังไงอะคะเนี่ย
ล้างมือ
ต้องล้างมือเนาะ โอเค
ข้างนี้ไม่ได้จับ
โอเคโอเค
จับข้างเดียว
ถ้าจะจับหน้าต้องทำยังไงต้องเอาข้างไหนจับ
ข้างนี้
อ้าวงั้นก็เปื้อนสิ
ก็ใช้ข้างนี้สิ
โอเคงั้นเราเล่นต่อ ไหนดูสิ
ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยว
โอ้ยมันดำได้จริงหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้โห ดำได้จริงๆด้วยนะ
วิ่งได้จริงๆเลยนะครับ
อืม
วิ่งอาจจะวิ่งตรงได้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ
อ๋อได้เลย เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไป อ๋อ แบบนี้เหรอ อ่ะอย่างนี้ถ้าน้องโพไปอยู่ตรงนู้นน่ะ ไปอยู่ตรงข้างบนน่ะแล้วปล่อยลงมาได้ไหมมันจะล้มไหมมันจะคว่ำไหมเนี่ยรถตักดินรถดัมดินเนี่ย โอเคอ่ะเดี๋ยวแม่อยู่ตรงนี้นะอ่ะน้องโพน้องโพปล่อยมาเลยลูก ปล่อยมาเลยดันมาเลย อ๋อมันดันได้ประมาณนี้เหรอคะ
นี่
โอ้ย
ล้มอ่ะ
เท่มากเลยนะ
คันนี้คันใหม่
คันใหม่เหรอ
เพิ่งจะซื้อมา
จริงเหรอเพิ่งจะซื้อมาด้วยเหรอ
ใช่
ซื้อมานานหรือยัง
ยัง
กี่วัน
วันนี้
ใช่เหรอ อ๋อ ไหนไหนไหนไปดูสิ แล้วอย่างอื่นล่ะ มันมีรถอะไรอีกบ้าง
ไม่มีมันมีคันเดียว
มีคันเดียวเลยเหรอ
ไม่ใช่คันนี้เป็นคันเก่าที่ยังไม่คันเก่า
อ๋อ คันเดิมใช่ไหม
ใช่
เออมันคือรถอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้อันใหม่ อันนี้ที่ขุดอันใหม่ อันนี้ที่บล็อกอันใหม่ อันนี้ที่บล็อกอันใหม่ อันนี้จักรอันใหม่
อ๋อ อ๋อ ไหนดูซิแล้วที่ตักตักยังไงคะ ใช้ที่ตักตักยังไง ตักหินได้ด้วยเหรอ
แบบนี้
อืมต้
แบบได้
องตักไงนะ อ๋อเอาหินใส่เหรอ
นี้ ใช่หยิบมือใส่เอามือใส่
อ๋อ เพราะว่าเรารีวิวการเล่นทรายที่ทะเลไปแล้วใช่ไหมอะ
ใช่ยังไม่ได้รีวิวที่หินเลย
เออ ยังไม่ได้รีวิวที่หินเลยอะเนาะ
ใช่ วันนี้ อันนี้ข้างนี้ไม่ได้จับ
โอเค
นี่
อืม
ไม่ใช่ข้างนี้
อ
มันื
ม
แล้วรถ เดินลงมามันก็ตายอยู่เรือนี้เหมือนเดิมเลยนะ
จริงเหรอ
เนี่ย
อ๋อ แล้วนี้รถอะไรอ่ะ
รถต่อถนน
รถต่อถนนเหรอคะ
คันนี้รถตักดิน
รถตักดินเหรอ อืม
คันที่ขูด
อันนี้อะไรนะ
จะขูดที่ลูกค้า
อ๋อ ลูกค้าขุดไม่ได้นะ งั้นพ่อค้าขุดให้ดูหน่อยค่ะ ขุดให้ดูหน่อยค่ะ วิธีการขุดทำไงคะ ทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ
ขูดให้ลูกค้า
อาอย่างนี้เหรอคะ
ขูดให้เท่ากัน
อ๋อ แบบนี้เหรอคะ
ค่ะ
เวลาเราเล่นหินนี่มันดีกว่าการเล่นทรายไหมคะ หรือว่าเล่นทรายแล้วสนุกกว่า หรือแบบเล่นแบบไหนสนุกกว่ากันคะ
เล่นหินสนุกกว่ากัน
เพราะอะไรคะ
เพราะหินมันก้อนใหญ่เกินไปนะ
อ๋อ หินมันจะก้อนใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ใช
ตอน่นี้น้องโพอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
หนุกครับหนู
อยู่อนุบาล1/1อายุเท่าไหร่คะ กี่ขวบคะ
3 ขวบ
3 ขวบกี่เดือนคะ
3 ขวบวันนี้
ไม่ใช่ น้องโพ3 ขวบ ประมาณ3 ขวบ 8 เดือนไหม 8-9 เดือนนะเนาะ3 ขวบ 9 เดือนเนาะกำลังหัดรีวิวใช่ไหมอ่ะ
นี่ครับ
อืม อืมโอ้โหแบบนี้ก็ไม่เปื้อนเลยเนาะแบบนี้ก็ไม่แบบไม่มาเลอะเทอะตรงของเล่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อเวลาดัมเสร็จแล้วยังสะอาดอยู่ไหมคะขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ต้องใส่ให้เต็ม
ต้องใส่ให้เต็มเลยเหรอ
ใช่ว่ามันตัวหนักเกินไปหรือเปล่า
อ๋อ แล้วอันนี้อะไรคะ
ที่บล็อก
บล็อก อันนี้ที่บล็อกทรายใช่ไหมอะ
ใช่เดี๋ยวบล็อกให้ดูนะครับ
อ๋อ แต่อันนี้เรามีหินนะเนาะ เราบล็อกหินได้ด้วยเหรอ
ว่าแล้วมันไม่เป็นรูปหรอกครับ
อ๋อ แต่ว่าใส่ได้ใช่ไหมคะ
ตายบล็อกออกมามันก็ไม่เป็นรูปหรอก เห็นไหมครับ
อืม
นี่ไม่เป็นรูปเลยนะ
ไหนอะครับ
เนี่ยครับ
<chuckles> เออ
เนี่ยมันไม่รู้แบบนี้รูปอะ
แล้ววันนี้ไปไหนมาครับเนี่ย ถึงได้มารีวิวตอนนี้เนี่ย
ไปโรงเรียน
อ๋อ สนุกไหมครับที่โรงเรียนน่ะ
เดี๋ยว ผมจะวิ่งให้ดูนะครับ
วิ่งอะไรครับ วิ่งไปไหนครับ
วิ่งไปหาอาม่า
อ๋อ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง
เอาวิ่ง ทำไมอ่ะ
น้ำว้า
ให้หนูกินด้วย
กล้วยน้ำว้าใบเล็ก
อ้าวมือเปื้อนหรือเปล่าครับเนี่ย
อาม่าก็ตัดให้สิ
อ๋อ ให้อาม่าจับให้เหรอ
ให้หนูกิน ให้หนูกินทำไม
กิน กินกล้วยน้ำว้าแล้วมีอะไรครับเนี่ย เป็นยังไงครับ
มีประโยชน์
อ๋อ มีประโยชน์บอกเพื่อนๆซิ กินควรกินไหม
มันยังไม่สุกดีเลยลูก
เอ้ย บอกเพื่อนๆซิกินกล้วยน้ำว้าแล้วอร่อยไหมครับ
แต่มาเอาลูกเหรอ
อร่อย
อ้าว กินตามน้องโพได้ไหม
ใช่
อืม
มีลูกเดียวนะ
มีลูกเดียว
ยังไม่สุกดีเลย ผมชอบกิน
เออ ไหนบ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย
รีวิวเสร็จหรือยัง วันนี้รีวิวเสร็จหรือยัง
ยัง
อ้าวเหรอ งั้นก็ยังสิ งั้นก็ต้องไปต่อสิ ใช่เปล่า
อ่ะ
กินกล้วยก่อนเหรอ อ่ะไป
ชอบกินกล้วยกล้วยยังไม่สุกดีมากก็
เออ
สุกแล้วแต่ว่ามันยังไม่เหลืองแต่ ชอบกินกล้วยอะลูกอะ
น้องโพเป็นเด็กที่ไหนครับเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ อยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่ <chuckles> อยู่กรุงเทพ
กรุงเทพ
อยู่หนองอะไร อยู่หนองอะไร
หนองจอก
อยู่อะไรนะ
หนองจอก
อ๋อ หนองจอกดีไหม
ดี
ดีไหมเนาะ
บ้านเราสวยมากกว่านี้นะ
บ้านเราเป็นไงนะ
สวย
จริงเหรอ สบายไหมอ่ะ
สบาย
รีวิวหนองจอกไปด้วยเลยนะ ที่หนองจอกที่โลตัสมีอะไรอ่ะที่ชอบกินอ่ะ
เฮ้ อยากกินสบาย
โอ้ อยากกินอะไรคะน่ะ
อยากกิน
เราเจออะไรบางอย่างแล้วนะคะ
ข้าว
อ้าว เราเจออะไรคะน่ะ
เอาไปทั้งลูก
<chuckles> เราเจออะไรคะ เราเจออะไรคะ เราเจออะไรบางอย่างคะ
โลกเขาร้านขนม
อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย หินเหรอ อันนี้เราขุดลึกไปหน่อยแล้ว ใช่ไหม อืม
นี่อันนี้หินอันใหญ่
หินอันใหญ่ด้วยเหรอ อืม
มันก็หนักกว่านี้อีกแล้วนะ
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวทำให้ดูมันจะล้มดูนะ
อืม
จำอีมันล้มเนี่ย
อ้าวทำมันล้มแล้วจะทำยังไงทีนี้ นั่นไม่เลอะด้วยไม่เลอะจริงๆด้วยเนอะเพราะว่ามันไม่มีน้ำใช่ไหมคะ
นี่นะคะ
แต่เล่นเสร็จแล้วต้องล้างไหมคะ
ล้างเนี่ยมันจะเปื้อนอยู่
ล้างด้วยอะไรคะล้างด้วยอะไร
ไม่เปื้อนด้วย
ไม่เปื้อนแล้วล้างด้วยน้ำเปล่าด้วยไหมเวลาเลิกเล่นแล้วอะ
ได้
อ๋อ
เดี๋ยวจะวิ่งเร็วให้ดูนะ
แล้วมันพังง่ายไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกเพราะมันแข็ง
มันเจ๋งเหรอ
ไม่ใช่มันแข็ง
อ๋อมันแข็งเหรอ
เดี๋ยวดูธรรมดามันก็ไม่แตกเลยอะเดินมันก็ไม่แตกเลย
ไม่โยนหรอกบอกเพื่อนๆนะไม่โยนของเล่นนะครับบอกงี้
เดี๋ยวจะวิ่งเร็วให้ดูนะครับ ตายเลยครับ
ว้าย
เฮ้ยคนนี้มันกระโดดได้ด้วยนะ
เหรอ
นี่มันกระโดดไป ลงมามันก็เด้ง
สนุกไหมคะวันนี้
หนุกครับ
อ๋อสนุกนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมตอนหลังทำการบ้านเสร็จแล้วเนาะ ต้องกินข้าวให้เสร็จก่อนด้วยไหม หันมาบอกเพื่อนๆสิ ตอนกลับมาบ้านถึงแล้วต้องทำอะไรคะเวลาไปเรียนแล้วอะ
การบ้าน การบ้าน
การบ้านก่อนทำการบ้านทำอะไรคะต้องไปล้างอะไรก่อนคะ
ล้าง
ล้างอะไรเนี่ยล้างอะไร ล้างมือไหม
ไม่ล้าง
ล้างสิโหเมื่อกี้เราเพิ่งไปล้างมา กลับถึงบ้านก็ต้องล้างมือด้วยเนาะ
ใช่
แล้วก็ล้างเท้าใช่ไหมคะกินข้าวทำการบ้านแล้วค่อยออกมาเล่นเนาะ ดีไหมคะ
ใช่ ดีครับ
โอเค และวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง